ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ใบเตยก็จะมาชวนเพื่อนๆมาเจาะลึกจิตวิญญาณกันนะคะ กับหัวข้อที่มันดังก้องในใจของใบเตยอยู่ตอนนี้ที่ใบเตยต้องรู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกว่าฉันจะต้องทำคลิปนี้หัวข้อนี้ให้ได้ เราจะมาปลดล็อกพันธนาการสู่ชีวิตที่รุ่งโรจน์กันนะคะเคยไหมคะที่เรารู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกติดขัดไปหมดทำอะไรก็ติดขัด อะไรคือสิ่งที่กำลังฉุดรั้งเราเอาไว้นะคะ วันนี้เราจะมาหาวิธีการปลดล็อกชีวิตของเรากันนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นไปตามครรลองที่ปรารถนา มีอะไรบางอย่างกั้นขวางเราอยู่ คล้ายๆว่าก้าวเดินได้ช้าลง หรือสัญญาณจากจักรวาลอะไรบางอย่างที่อยากจะส่งผ่านเรามีไหมนะคะ มาฟังคำตอบได้ในคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆหลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอดค่ะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาอย่างแผ่วเบา ปล่อยวางทุกความกังวลในจิตใจ ตั้งจิตอธิษฐานถึงพลังงานที่บริสุทธิ์รอบตัว ขอให้ไพ่เปิดเผยความจริงที่ซ่อนเร้น ชี้หนทางแห่งการหลุดพ้นสู่ชีวิตที่งดงามนะคะ เมื่อพร้อมแล้วลืมตาขึ้นมาค่ะ แล้วเลือกไพ่หนึ่งกองที่คุณสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดที่มากที่สุดของคุณนะคะ กองที่หนึ่งพระแม่คงคา กองที่สองท้าวกุเวร กองที่สามพระวิษณุนะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่าเราเองจะปลดล็อกพันธนาการสู่ชีวิตที่รุ่งโรจน์ได้ไหม มีสัญญาณดีๆจากไพ่หรือเปล่า ไปเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งนะคะ มาค่ะมา เรามาดูกันเลยค่ะว่า พลังงานของกองที่หนึ่งเป็นยังไง บุคลิกตัวตนของคุณเป็นแบบไหน และเราจะปลดล็อกพันธนาการของเราได้อย่างไร อะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งเราเอาไว้ไม่ให้เราก้าวไปแบบรวดเร็วเนาะ ตัวตนของคุณเป็นยังไงคะ โอ้ คุณเป็นคนเก่งนะคะ ชาญฉลาด แข็งนอกอ่อนใน ช่างเลือกนะคะ สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้นะ สง่างาม จิตวิญญาณเนี่ยเต็มไปด้วยความอดทน มีความรับผิดชอบสูง ยึดมั่นในคุณธรรม คุณเป็นเหมือนเสาหลักที่มั่นคง เป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาให้กับคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนรอบข้าง แข็งแกร่งทั้งกายทั้งใจ ไม่ชอบเห็นใครเดือดร้อน เวลาคนเดือดร้อนก็พร้อมจะยื่นมือเข้าไปช่วยอยู่เสมอ แบบที่เราไม่หวังผลตอบแทนนะคะ เด็ดเดี่ยวเนี่ยไม่ยอมแพ้อุปสรรคใดๆ เข้มแข็งนะคะ เป็นบุคลิกคล้ายๆเหรียญสองด้านเนาะ มีหลายตัวตน มีหลายมุมนะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะหันด้านไหนให้ใครได้เห็นมิตินั้นของคุณ เห็นธาตุลม ราศีสิงห์ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ตัวตนของคุณเป็นแบบนี้ไหมคะ เก่ง แกร่ง ดุ เอาจริง ชัดเจน ตั้งใจ ทีนี้อะไรคือพันธนาการที่ฉุดรั้งคุณ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาดูกัน สิ่งที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ อุ้ยสามดาบแรง แรงมาก ห้าไม้ ชีวิตดูวุ่นวายเนาะ ดูวุ่นวาย ดูแบบ ดูไม่สงบเลยจ้า อ่ะ มาดูกันค่ะ สิ่งที่มันฉุดรั้งเราเอาไว้นะคะ ไพ่กระซิบบอกว่า สิ่งที่มันฉุดรั้งการก้าวเดินของคุณก็คือความยากที่เราจะปล่อยวาง และความรู้สึกโดดเดี่ยวในการที่เราแบกรับภาระอันหนักอึ้ง คุณอาจจะกำลัง อุ๊ย พูดแล้วจะร้องไห้กองหนึ่ง คุณอาจกำลังแบกรับความผิดชอบที่มันใหญ่ ไม่ว่าจะในบทบาทหน้าที่การงาน ภาระทางครอบครัว หรือแม้แต่ความคาดหวังที่สูงส่งจากตัวเอง จากคนอื่น เราอาจจะมีความหวาดกลัวต่อความล้มเหลว หรือกังวลว่าถ้าเราปล่อยมือแล้วทุกสิ่งจะพังทลายลงไหม ทำให้คุณไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่กล้าที่จะผ่อนคลาย มันเป็นภาระทางใจที่แม้จะไร้ซึ่งน้ำหนักทางกายภาพ แต่มันกลับทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้งจนบางทีมันบดบังหนทางสว่างของคุณ โอ้โห เนี่ยขนาดใบเตยแค่อ่านไพ่ใบเตยยังรู้สึกจะร้องไห้เลยแบบ เฮ้ย มัน มันจุกในอก มันจุกในใจ มันร้องไห้ให้ใครเห็นไม่ได้อะ เพราะตัวตนของคุณคือ The Strength คุณเก่งไง ใครๆก็มองว่าคุณเก่ง เป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณจะต้องหันกลับมารักเมตตาตัวเองนะ คุณมีศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสรรค์ในการจัดการชีวิตของคุณ ให้เป็นไปในทิศทางที่มันปรารถนา บางครั้งคุณก็หลงลืมที่จะโอบกอดแล้วก็ฟื้นฟูของหัวใจของตัวเองไปนะคะ อุ๊ย น้ำตาจะไหลจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้แอบแอ้นะคะ แต่แบบคุณ คุณลืมโอบกอดหัวใจของตัวเอง คุณลืมฟื้นฟูหัวใจของตัวเอง คุณ คุณต้องกลับมาดูแลตัวเองอีกครั้งนะคะ โอบกอดตัวเองแน่นๆ แล้วก็ การจะปลดล็อกได้คุณต้องปล่อยวางนะคะ ลองเรียนรู้ที่จะมอบหมายงานให้คนอื่น หรือยอมรับว่าบางสิ่งมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา การปล่อยวางเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณอ่อนแอนะคะ เพื่อนๆกองที่หนึ่ง แต่มันคือการที่เรายอมรับความจริง แล้วก็จัดการพลังงานของตัวเองได้อย่างชาญฉลาด คือบางทีอ่ะขอความช่วยเหลือบ้างนะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายบนเส้นทางนี้นะคะ มีผู้คนมากมายที่เขาแบบอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณ เพียงแค่แบบเฮ้ยคุณเอ่ยปากสักนิดอย่างกล้าหาญว่าแบบฉันไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย เนี่ย ขนาดใบเตยอ่านไพ่ใบเตยยังจะร้องไห้ไปกับคุณเลยใบเตยก็ไม่รู้นะว่าคุณมีภาระหนักอึ้งอะไรไหมแต่ว่าใบเตยมีความรู้สึกว่าคุณแบกไว้จนมันมันล้ามันล้ามากอะนะคุณคุณทุ่มเท คุณทำงานหนักมามากพอแล้วเนาะแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณเองเนี่ยต้องมอบรางวัลให้กับตัวเองบ้างแล้วเนาะหาเวลาพักผ่อนทำในสิ่งที่คุณชอบชาร์จพลังให้เต็มที่นะคะอาจจะเป็นการเดินทางสั้นๆก็ได้อยู่เงียบๆสักพักเขี่ยโทรศัพท์บ้างก็ได้นะคุณไม่จำเป็นต้องต้องซีเรียสตลอดเวลาก็ได้อยู่ในมุมสงบๆแค่นั้นเลยค่ะเนาะแล้วก็สัญชาตญาณภายในของคุณน่ะมันเป็นเข็มทิศที่แม่นยำที่สุดนะคะลองเปิดใจรับฟังเสียงนั้นเนาะใบเตยมองว่าการดูแลการฟื้นฟูจิตใจเนี่ยของคุณนะคือหัวใจที่สำคัญมากๆในตอนนี้นะคะเพราะมันจะทำให้คุณมีพลังงานที่เปี่ยมล้นนะคะในการก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงแล้วก็งดงามนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องไปทบทวนแล้วก็ไปปลดล็อกมันให้ได้นะคะบางอย่างปล่อยวางนะอย่าแบกทุกอย่างเอาไว้คนเดียวอย่าแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวนะคะถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องฝืนเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ร้องไห้ได้อ่อนแอได้แล้วก็ยิ้มได้ด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากกองที่หนึ่งนะคะคุณมีพลังงานของผู้ที่แบกรับภาระด้วยหัวใจที่แข็งแข็งแกร่งอืมโหฟังแล้วน้ำตาไหลเห็นไพ่แล้วแบบเฮ้ยคุณเก่งมากเลยนะกองหนึ่งส่งท้ายกองหนึ่งนะคะได้ไพ่พระแม่คงคาความหวังการหล่อเลี้ยงและความบริสุทธิ์เราต้องหาจุดสมดุลให้ตัวเองให้ได้นะคะใครที่รู้สึกว่าฟังแล้วตรงพิมพ์สามหกสามหกรับคำทำนายดีๆนะคะใบเตยเชื่อว่าคุณเก่งมากๆค่ะแล้วการที่เราจะขอความช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งหรือการที่เราจะพักมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะนี่คือ keyword สำคัญนะคะที่ให้คุณไปปลดล็อกพันธนาการตรงนี้แล้วคุณจะไปได้ไกลมากๆเลยนะคะใครสนใจดูดวงโปรครอบจักรวาลทักหาใบเตยนะคะดูครอบจักรวาลเจ็ดมิติให้นะคะตามกำลังทรัพย์ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกองหนึ่งโชคดีค่ะสวัสดีกองสองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะปลดล็อกพันธนาการแล้วชีวิตเราจะก้าวสู่ความรุ่งโรจน์ได้ไหม ก่อนอื่นเรามาเช็คตัวตนของเราก่อนนะคะ ว่าตัวตนของเราเป็นยังไง เราเลือกกองนี้เราเลือกถูกกองไหมนะคะ พลังงานตรงหรือเปล่า หรือว่ายังไง เราจะได้ไกด์ไลน์กันถูกนะคะ โอ้ ได้ไพ่คล้ายกองหนึ่งเลย อ่า แต่ว่าคุณจะออกแนว introvert นิดนึง สันโดษ รักสงบนะคะ ลอมชอม ไม่ชอบปะทะเนาะ เป็นสายแข็งแบบนุ่มนวลนะคะ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด มีจินตนาการกว้างไกล ดุจห้วงอวกาศเลยค่ะ รักอิสระเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ การเรียนรู้คือการเดินทางของชีวิตคุณค่ะ การเดินทาง การผจญภัยคือลมหายใจของเรานะคะ คุณมีความกระตือรือร้นที่จะสำรวจสิ่งต่างๆอยู่เสมอ คุณมองโลกในแง่ดี แล้วคุณก็มักจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ แล้วก็มีมุมที่ใจร้อนบ้างนะคะ คุณเป็นนักริเริ่มนะคะ เริ่มต้นโครงการต่างๆใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ มีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะคะ รักความสงบ รักความสันโดษ รักความเป็นส่วนตัวนะคะ introvert เนาะ ก็ ก็คุยได้กับทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะ จะสนิทหรือรู้จักกับคุณในทุกๆด้าน เห็นราศีสิงห์ ราศีกัน แล้วก็ธาตุไฟเนาะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นนักพัฒนา เป็นสาย healing ชอบเรียนรู้ เป็นเหมือนครูบาอาจารย์ พวกนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ อะไรที่มันฉุดรั้งเราเอาไว้ พันธนาการที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้คืออะไร กองสอง อุ๊ย แบตจะหมดแล้ว อุ๊ย แรงมาก แปดดาบ อ่านไพ่กองหนึ่งแล้วน้ำตาไหลไปแล้วนะเมื่อกี้ กองนี้เป็นไง กองนี้เป็นออกแนวแบบวิตกจริตคิดมากไปก่อนแล้วนะ เรื่องมันอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เราจินตนาการไปแล้วนะ อะไรที่มันเป็นพันธนาการที่ฉุดรั้งคุณคะ ไพ่บอกว่า คลื่นอารมณ์ที่แปรปรวน เนี่ย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จิตปรุงแต่งจินตนาการไปก่อนคิดไปก่อน คลื่นอารมณ์ที่มันแปรปรวน แล้วก็ขาดความมุ่งมั่นในเป้าหมายที่ชัดเจน จริงๆอ่ะ เพื่อนๆกองที่สองอ่ะมีแนวคิดที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ แต่บางทีขาดการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ หรือบางครั้งเนี่ยมันแบบ เปลี่ยนใจบ่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ้ย ทำหรือไม่ทำ เอ้ย ทำอันใหม่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เราเริ่มเอาไว้มันก็เลยยังไม่ได้ผลิบานเท่าที่ควร เหมือนเราปลูกต้นไม้แล้วเราแบบดูแลใส่ปุ๋ยไม่ดี ดูแลต้นไม้ต้นนั้นยังไม่ดีอ่ะ แล้วเราไป เราไปปลูกพืชอย่างอื่นก่อน คือคุณทำหลายอย่างพร้อมกันเกินอ่ะ อารมณ์คุณจะแบบขึ้นขึ้นลงลง ทำให้คุณเสียพลังงานไปนะคะ กับเรื่องแบบความคิดเล็กคิดน้อย หรือจมอยู่กับความกังวลที่มัน มันเกินความจำเป็นอ่ะ เออ นะ ทีนี้เนี่ย กุญแจทองคำที่จะไขพัฒนาการของคุณก็คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยวินัยที่แน่วแน่นะคะ เพราะว่าคุณมีพลังงานล้นเหลืออยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องนำมาใช้ให้ถูกทิศทางเนี่ยก็คือความสม่ำเสมอ และการที่เราไม่คิดฟุ้งนะคะ เนี่ยไพ่ของคนคิดฟุ้งนะ กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง อย่างก็ได้ แล้วก็ทุ่มเทพลังงานทั้งหมดของเราไป ไปที่เป้าหมายสองอย่างนั้นก่อน อย่าเพิ่งแบ่งพลังงานไปหลายทิศทางพร้อมกัน ต้องบอกว่ากองสองอะทำหลายอย่างพร้อมกันเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่ก็ขอให้คุณลงมือทำทันที อย่ารอคอยความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงก็คือการเริ่มต้นนั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่ใบเตยอยากจะแนะนำนะคะ ให้เราปลดล็อกตัวเองก็คือ ฝึกฝนการควบคุมคลื่นอารมณ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าอารมณ์กำลังปั่นป่วนนะคะ ลองหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจเนาะ ออกกำลังกายเบาๆ ฟังเพลงบรรเลง ฝึกเจริญสตินะคะ แล้วก็ลองหาบุคคลต้นแบบที่เขาประสบความสำเร็จในแนวทางที่เรา เราคิดว่าเราอยากเป็นแบบนั้นนะคะ ศึกษาแนวทางปรัชญา แล้วก็วิธีการทำงานของเขาดู คุณจะได้ไอเดียนะคะ ต้องบอกว่ากองที่สองอะ ความฝันอันยิ่งใหญ่อาจจะ อาจจะ มันอาจจะไม่เป็นจริงได้นะ ถ้าปราศจากการลงมือทำอย่างจริงจัง อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้พลังงานของเราที่มีแบบล้นเหลือให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ใบเตยขอเป็นกำลังใจให้คุณสมหวังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบสรุปกัน เอาเป็นว่ากองสองเนี่ยอย่าคิดเยอะ อย่าคิดฟุ้งเกินไป มันอันตรายนะคะ คิดเยอะไปมันเหนื่อย มันกินพลังงานคุณนะ หยุดความคิดได้ จัดการความคิดไม่ดีได้ เลิศค่ะ ท้าวกุเวน ทรัพย์สมบัติเก็บรักษาเหลือกินเหลือใช้ไพ่ตอบชัดเจนแล้วนะคะ ว่าแบบเฮ้ย มีอันจะกินนะ พิมพ์ สามศูนย์สามศูนย์ แล้วคำทำนายดีๆนะคะ ถ้าตรงก็ฝากพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยนะ ตรงไหมเอ่ย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณแบบโชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสามนะคะ แบตแม่หมอจะหมดแล้วว่าถึงกองเนี้ยแม่หมอมืดตึ๊ดตื่อเลย ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ ใช้แบบไฟแฟลชเปิดมันก็เลยสว่าง ทีนี้มาถึงกองสามไฟมืดมิด อ่ะมาดูตัวตนของเราก่อนนะ กองสามก่อนที่เราจะไปดูว่าเราจะปลดล็อกพันธนาการของเราให้ชีวิตเรารุ่งโรจน์เราเป็นยังไง อุ๊ยคุณเป็นคนใจดีนะ ใจดีอบอุ่นอ่อนโยน แก้ไขปัญหาให้คนอื่นเก่ง บ้างานทำงานหนัก เป็นคนขยันชอบหาเงิน จริงไหมกองสามนะ เอ่อ คุณเป็นคนที่คิดอะไรละเอียดอ่อน แล้วก็มีความเมตตาสูงนะคะ มีหัวใจที่บริสุทธิ์นั่นแหละ จิตวิญญาณของคุณอ่อนโยน มีเมต มีเมตตาธรรมค้ำจุนโลก รักกันช่วยเหลือผู้อื่น มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แบบลึกซึ้งด้วยนะ คุณจะนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ ช่างสังเกต ความรู้สึกของคุณก็จะเป็นคนที่มีหัวใจที่ละเอียดอ่อน รับรู้ความรู้สึกรอบข้างได้เร็วนะคะ คุณค่อนข้างที่จะอยากสร้างความปรองดอง ไม่ชอบความขัดแย้งทุกรูปแบบ แล้วก็มีมุมที่คิดมาก เก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างใน บางทีเราก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาตรงๆนะคะ ไม่ชอบการทะเลาะอะนะ ตรงไหมเอ่ย ตรงไหมเอ่ย เอ่อ เห็นธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำนะคะ เรามาดูว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นพันธนาการที่ฉุดรั้งเราเอาไว้ แล้วเราจะปลดล็อกได้ยังไง เดี๋ยวเรามาช่วยกันไขปัญหาเรื่องนี้กันนะคะ ว้าว เฮ้ย จริงๆ แทบจะไม่มีอะไรที่มันฉุดรั้งเราเอาไว้นะ มีนิดหน่อย มีนิดหน่อย นี่เดวิลมีอยู่นิดหน่อย มีอยู่บ้าง มีอยู่บ้าง ไม่เยอะ ไม่เยอะ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เอาไม่เยอะนะ กองสาม เอ่อ ใบเตยมองว่า ความหวาดกลัวที่จะถูกปฏิเสธนะคะ มันฉุดรั้งการเติบโตเราเอาไว้ บางทีเราแบกรับอารมณ์ความรู้สึกคนอื่นมากเกินไป เรามักจะกังวลว่า เฮ้ย คนอื่นจะคิดยังไงกับเรา ทำให้เราไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือบางทีเราไม่กล้าปฏิเสธคำขอของคนอื่น แม้ว่าเราจะไม่สะดวกใจก็ตามอ่ะ การที่คุณซึมซับเอาความรู้สึกและปัญหาของคนอื่นมาแบกรับเอาไว้มากเกินไปอ่ะ มันทำให้คุณเหนื่อยล้าทางจิตใจ แล้วก็สูญเสียความ ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องรู้จักขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะสร้างพื้นที่ส่วนตัวเพื่อปกป้องหัวใจและความรู้สึกของคุณ ความเห็นอกเห็นใจคนอื่นน่ะเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ แต่คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากพอด้วยเหมือนกัน โอเคไหม ฝึกฝนที่จะปฏิเสธอย่างอ่อนโยน การปฏิเสธคำขอในบางครั้งอ่ะ มันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนใจร้าย แต่มันคือการเคารพตัวเอง การที่เราอ่ะให้คุณค่ากับเวลาแล้วก็พลังงานของเราเองนะคะ คุณน่ะจะต้องสร้างขอบเขตที่ชัดเจน คุณสามารถยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นได้ แต่ต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน หรือว่าเสียสมดุลในชีวิต แล้วคุณก็ต้องปลดปล่อยความรู้สึกที่เก็บกดเอาไว้ คุณไม่จำเป็นต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจคนเดียวค่ะ หาคนที่คุณไว้ใจได้เนี่ยระบายความรู้สึกออกมา หรือคุณจะเขียนบันทึกเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ที่ค้างคาก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองด้วยนะคะ ค้นหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขที่แท้จริง ลงมือทำ โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะตัดสินคุณ เพราะความสุขของคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด โอเคไหมคะ นี่แหละค่ะคือพันธนาการที่มันฉุดรั้งเราเอาไว้ จริงๆอะชีวิตของคุณพร้อมจะรุ่งโรจน์มากๆนะคะ ความสุขและความสงบภายในของคุณน่ะ มันไม่แพ้ความสุขของคนอื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณดูแลหัวใจของคุณให้แข็งแรง คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถส่งต่อพลังงานดีๆ ให้คนรอบข้างได้ อย่างยั่งยืนน่ะนะ โอเคไหมคะ วันนี้เรามาไขปริศนากันเนาะ ว่าแบบไม่ว่าเราจะเลือกกองไหนอะ ขอให้เรามีหัวใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะปลดล็อกตัวเองไปสู่ชีวิตที่มันดีกว่าเดิม งดงามกว่าเดิม รุ่งโรจน์กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน ไพ่ใบสรุปของเรานะคะ มาดูกัน ได้เทพผู้รักษาปกป้องแก้ไขค่ะ พลังงานคุณดีมากนะคะ ก็ถ้าตรงฝากพิมพ์ สองสี่สองสี่ ใต้คลิปนี้นะคะ ใครอยากดูดวงโปรครอบจักรวาลยังเปิดอยู่ เปิดตามกำลังทรัพย์นะคะ ดูให้เจ็ดมิติ ใครสนใจก็ทักหาได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่จะให้กำลังใจคุณ สวัสดีค่ะ